สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด เสนอ ด้วยพระบารมี สืบสานคุณค่าความดีตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ในพื้นที่ห่างไกลอย่างอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเชื่อมต่อไปสู่โลกภายนอก นั่นคือการใช้สื่อออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ต ซึ่งพระนิคมกิจจสาโร เจ้าวาดวัดจันทร์เป็นผู้เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ให้แก่เยาวชนครับ พระนิคมกิจจสาโรได้ริเริ่มให้มีศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนบ้านวัดจันทร์และเป็นผู้สอนทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงการใช้โปรแกรมต่างๆที่นิยมในปัจจุบันทำให้เยาวชนสามารถเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ตามหลักการทรงงานระเบิดจากข้างในของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ต้องสร้างความเข้มแข็งให้คนในชุมชนมีสภาพพร้อมที่จะรับการพัฒนาเสียก่อน
การพัฒนาการความเจริญเกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีทั้งแง่ดีแง่ร้าย บางส่วนก็ทำให้สังคมที่เป็นวิถีหมดไปก็ได้แต่ถ้าเราศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็จะรู้ว่าความเจริญแง่ดีแง่ร้ายเป็นอย่างไรทำให้ชาวบ้านเนี่ยรู้เท่ารู้ทันแล้วก็รู้การรู้แก้มากขึ้น จะพัฒนาตนเอง ในวิถีความเป็นอยู่ให้มากขึ้น ก็มีส่วนที่จะทำให้ ชุมชนเนี่ยพัฒนาในทางที่ดีขึ้น
เด็กประมาณป.1 ป.2 ป.3 หลายๆปีก่อนนะคะ ก็ยังไม่รู้จักคอมพิวเตอร์ แต่ พอมีคอมพิวเตอร์เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเด็กขนาดเด็กป.1 ป.2 ก็ยังเล่น Facebook อยู่เลยนะคะ
ความรู้ทางโลกเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เยาวชนได้รู้ทันโลก ในอีกด้านหนึ่ง พระนิคมยังได้บ่มเพาะทางธรรม เพื่อให้เยาวชนรู้ทันกิเลสที่จะมากระทบ ด้วยการเผยแพร่หลักธรรมคำสอน ผ่านการจัดกิจกรรมสำคัญทางพุทธศาสนา รวมถึงการจัดรายการวิทยุชุมชน
การดำเนินชีวิตนั้นเราจะต้องมี คุณธรรมจริยธรรมประกอบกันไปด้วย
การเชื่อมต่อทั้งทางโลกทั้งทางธรรมทำให้เยาวชนรู้เท่าทัน พร้อมก้าวไปสู่โลกภายนอกอย่างมั่นคง เพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชน สังคมและประเทศชาติต่อไปในอนาคตครับ
เดมือจอปา โอเดมือซาพีหมอเดโอเดตามือซูมือซา ถ้าเดมือตาชุราชาเฮตีหมอ
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด